เราจะมาปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึกด้วยตัวเองข้างทะเลเลยจ้า
นี่ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย
หวานมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หัวหินนะจ๊ะ เราจะมาปิ้งกุ้ง ปิ้งปลาหมึกด้วยตัวเองข้างทะเลเลยจ้า ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่ามีอาหารทะเลอีกแบบจุกๆแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีอะไรกินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แวะซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึกนะคะแล้วก็อาหารทะเลนะคะแล้วก็จะไปเผากันที่บ้านจ้าโดยส่งตัวแทนออกไปค่ะ <laughs> คือที่เราจะไปเผาเองนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างกลัวนะคะโควิด แล้วเนื่องจากคุณโอ๊คเป็นเชฟนางก็เลยจะต้องเผาให้เรากินค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าคุณโอ๊คจะซื้ออะไรมาบ้างนะจ๊ะ
A few moments later.
ทำอะไรอยู่คะคุณโอ๊ควันนี้มีอะไรกินคะ
กุ้งลายเสือดูตัวเท่าหน้าเลย
แล้วทำไมจะต้องทำอย่างเงี้ยค่ะหลังหรอ
เดี๋ยวจะกินนะ
น่ารักที่สุดพ่อบ้าน
แล้วแม่บ้านอ่ะจะจะช่วยอะไรพ่อบ้านจ๊ะ
ยืนเป็นกำลังใจหนึ่ง
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
พ่อบ้านใจกล้าวันนี้ทำอะไรคะ นี่ปิ้งปลาหมึกนะคะ
ผมหมดนิ้วแล้วอ่ะ
สู้ต่อไปนะเธอ
ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย
รอใคร รอใคร ส่วนแท็บนะ เดี๋ยวจะไปทำตัวเป็นแม่บ้านที่ดีจ้ะแกะกับข้าว โอเค อาหารเรามาแล้วนะคะ ซึ่งอาหารในวันนี้เราก็มีหอยแมลงภู่แบบจุกๆ เพราะว่ามันเป็นของโปรดแท็บนั่นเองนะคะ แล้วก็มีหอยตลับผัดชา ปลาหมึกที่คุณโอ๊คปิ้งนะคะ แล้วก็กุ้งลายเสือแบบตัวใหญ่มาก แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เออ คือจุกมาก อันนี้ก็คือข้าวผัดปูนะ อ่ะ มา เรามาเริ่มที่ปลาหมึกกันก่อนเลยดีกว่า คือแท็บอะชอบกินไอ้เส้นเส้นนี้มากเลยอะทุกคน
มันจะเป็นหนวดยาวๆอ่ะ
ใช่ มันเป็นหนวดยาวๆ อือหือ
อื้อหือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เผ็ดมาก
คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเราไปซื้อมา แล้วเราก็ไปทำให้มันเดือด เพื่อฆ่าเชื้อ
มันเลยเผ็ดมากๆโอ้โห
<laughs> โอ้โหซีดซาด อุ้ยแต่อร่อยดีนะ
มันจะ
นี่อ่ะมาลองอันนี้ดีกว่าที่เธอข้าวผัดปู
อืม
อืมข้าวผัดอร่อย
อืมข้าวผัดอร่อยดี
คือทริปเนี้ยกลับมากินปลาหมึกอย่างเยอะ
นึกออกแล้วสามวันก่อนมั้ง
ๆอืม
นอนนอนมาอยู่ผมก็เลิกงานกลับมา นอนนอนอยู่อาบน้ำเสร็จเดินมาเห็นแท็บเขาเล่นโทรศัพท์อยู่สักพักเขาก็กลิ้งมาเขาบอกบีอยากกินปลาหมึกย่างอ่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ วันนี้คืออยากกินมาก
ขับรถออกมาอย่างแรกที่พูดก็คืออย่าลืมแวะชะอำซื้อปลาหมึกด้วยนะบีแบบโอเคนะครับผมคงอยากกินจริงๆแหละ
อืม มา มาลองนี้กันดีกว่าค่ะ
หอยตลับผัดชาขอบคุณครับ
อืมอันนี้ผัดอร่อยเลย แล้วเราก็จะได้กินกุ้งแล้ว
โอเค
เอาตัวใหญ่ๆเลยดีกว่า
นี่ตรงตัวนี้ นี่
นี่ตัวใหญ่เท่า
อื้อหื อ ตัวใหญ่เท่าหน้าเลย
เอออ่ะมาแกะเลยดีกว่า
มา
อุ้ยแต่กุ้งลายเสือมันไม่มีมัน แต่เนื้อมันจะอร่อย
เนื้อมันแน่น
ใช่ แต่ว่าหัวมันจะไม่อร่อยเท่ากุ้งแม่น้ำ
แต่ถ้าจะอร่อยมากๆก็คือตอนนั้นอะที่ภูเก็ตย้อนกลับไปดูได้กุ้งลายเสือซาชิมิอร่อยมาก
อื ม อร่อยมากเจ้านั้นอะคือร้านชื่อร้านกันเองปะ
ใช่ร้านกันเองที่ภูเก็ต
อร่อยแบบกุ้งลายเสือมันดีมากอะย้ำอีกทีนึงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป คิว แอนด์ เอ ของเรานะ ไปดูด้วยนะจ๊ะ ก็คือน่ารักเวอร์ ปลาหมึกคือดีมาก แต่ต้องรีบกินนะ เพราะว่าปลาหมึกอะถ้ามันเย็นมากๆแล้วมันจะไม่อร่อย
มันจะแข็ง
มันจะแข็ง โอ้โห อันนี้คือคือเต็มปากเต็มคำสุด ฟินมาก อื้อหือ หวานมาก ข้างหาดชะอำนะคะ มันก็จะมีร้านขายซีฟู้ดพวกนี้เยอะแยะเลย มันก็จะเป็นร้านเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ด แต่ร้านเนี้ยที่เราซื้อคือร้านเบอร์หกเนาะทุกคน
อืม
กุ้งเนี่ยเราซื้อมาในโลโลละหกร้อยห้าสิบ ปลาหมึกโลละสามร้อยห้าสิบ
ส่วนกุ้งน่าจะอยู่ที่มันเออผมไม่มั่นใจว่าหกร้อยห้าสิบหรือหกร้อยนะ
หกร้อยห้าสิบเรามั่นใจ
หกร้อยห้าสิบ อืมแต่แบบตัวใหญ่มาก
แล้วก็เนื้อเน้นๆเลยอ่ะ อ๋อ ช่วงนี้นะคะ ไปไหนก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
แล้วพอ
เรามีสองตัวให้เลือกค่ะ Touch Lab นะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสม argan oil และวิตามิน อี ที่สำคัญมีน้ำหอมของคามาคาเมะค่ะ คือหอมมากๆเลย ให้กลิ่นหอมยาวนาน สามถึงห้า ชั่วโมง มีทั้งหมด สาม กลิ่นทุกคน French Vanilla Rose Tea แล้วก็ Cotton Cinnamon ค่ะ ตัวเนี้ยฉีด สมมติเรากินซีฟู้ดอะ ฉีดหลังซีฟู้ดอะ กลิ่นคือแบบมือหอมอะ
อื ถ้าเกิดไม่ใช่คัสตาร์ดนะครับผมแล้วก็มีนี่ปุ๊บไลฟ์คิดครับผมแอลกอฮอล์
ไลฟ์คิด
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
มีส่วนผสมของดอกดันเดไลออน แล้วก็อะโลเวราค่ะ ซึ่งทำให้มือนุ่ม อันนี้จะเป็นแบบไม่ค่อยมีกลิ่นกลิ่นอ่อนๆ เป็นกลิ่นมิ้นท์แบบเบาๆ แล้วก็ขายในราคาที่แบบน่ารักน่ารัก เพราะว่าเราขายเป็นแกลลอนนะทุกคน คือเน้นหลักก็คือแกลลอน หนึ่งลิตร แล้วก็จะมีขวดแถมให้สองขวดเป็นขวดแบบ refill อ่ะ ให้ไปเติมมันเอง เพราะฉะนั้นอ่ะ เราจะฉีดทุกอย่างบนโลกนี้ได้ ถามคุณโอ๊คได้ว่าแท็บแบบเป็นคนฉีดแอลกอฮอล์เยอะมาก เพราะว่ากลัว
ฉีดใส่ผมด้วย
กลัว เออ ฉีดใส่โอ๊คด้วย
ผมจะแบบ ให้ผมลงไปซื้อของขึ้นมาเสร็จปุ๊บฉีดใส่ฟุ้มผมผมก็งงกลัวแบคทีเรียหรือผมเป็นแบคทีเรีย
<laughs> รอบนี้มาทำงานก็เลยมากันแค่สองคนเนาะ แล้วเราก็มานี่เราก็จะไม่ออกไปไหนนะฮะ เราก็จะอยู่แค่ที่บ้าน ถ้าอยากดูคลิปเต็มนะคะ ว่าเราทำอะไรที่บ้านบ้าง แล้วก็เป็นคลิปเปิดบ้านบ้านส่วนตัวที่หัวหินนะคะ ก็ดูคลิปต่อไปได้เลยนะจ๊ะ เป็นบ้านส่วนตัวนะ เคยทำเปิดบ้าน ก็คือเป็นเปิดรีสอร์ทที่ชะอำนะคะ แต่ยังไม่เคยทำเปิดบ้านหลังนี้เลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านส่วนตัว ก็ดูได้ที่คลิปต่อไปเลยจ้า ลองนั้นไหม
เออต้มยำใช่ไหม
ใช่
ต้มยำเราต้องเช็คน้ำมันก่อนเป็นไง
ตอนแรกบอกคุณโอว่าทำไมต้มยำสีมันแปลกๆ มันดูข้นมาก แต่อร่อยนะ รู้เรื่องนะ
โอ้สรุปได้แล้วว่าร้านเนี้ยคนใต้ชัวร์คนใต้ชัวร์
รสจัดจ้าน รสแบบ
จัดจ้าน
จัดจ้าน นี่เรามากินหอยแมลงภู่นะคะ ก็คือของโปรด Tabbii.K นั่นเอง ปังมาก อาหารทั้งหมดที่เราซื้อมาในวันนี้เท่าไหร่เอ่ย
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เล่าให้ฟังทุกคน คือคุณโอ๊คเขาก็มีความน่ารักนะ เพราะแทบบอกว่าแทบจะไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหม กลับมาจากร้านอาหารนาง นางพกผัดกะเพรามาสี่กล่อง นางบอกว่าเนี่ย ผัดกะเพรามาให้เห็นเธอจะไม่ออกไปไหน แล้วเธอชอบกินผัดกะเพราพรุ่งนี้เธอจะได้กิน ซึ่งมันผัดกะเพราเนื้อด้วยนะจ๊ะ กลัวแฟนอดตาย
คุ้นแหละดูออก คือมีใครเป็นบ้างอ่ะแบบ เป็นคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่พอกินเผ็ดของเผ็ดแล้วมันอร่อยมันก็แบบพยายามอยากจะฝืนกินไปเรื่อยๆมันก็ทรมานแต่มันก็อยากกินถ้ามีคนที่จำได้ว่าผมเคยออกไอคลิปมาม่าเผ็ดอ่ะใครอยากให้ผม
ใช่ไหม
rematch กับแท็บอ่ะก็
เออเม้นมาบอกหน่อย
เมนมาบอกได้
นี่ปลาหมึก เน้นๆหืม ซึ่งปลาหมึกเราก็ได้ดำเนินมาถึงจะครบหนึ่งตัวแล้วมั้งเนี่ย กินไปเกินครึ่งแล้วอะ
มาไปต่อ
ฟินแล้วฟินอีก
คนช่วงนี้น่าจะหากินยากหน่อยใช่ไหม เรา
ใช่ แต่จริงๆอ่ะ ร้านปลาหมึกย่างที่แอปชอบอ่ะแอปชอบร้านปลาหมึกย่างที่จตุจักร ตรง เจ เจ Market ข้างๆตลาดที่ขายปลาทุกคน มันจะมีปลาหมึกย่างร้านนึงอร่อยมาก ไปจตุจักรแทบจะไปเพื่อกินปลาหมึกค่ะ
คือปลาหมึก
สองไปกินทับทิมกรอบสยาม สามไปเดินหาแบบหมูทอดกินตรงนู้นมันจะมีหมูทอดร้านหมูทอดเยอะมากรอหมดช่วงโควิดอ่ะอยากทำคลิปมากพาเพื่อนๆเดินกินจตุจักรอย่างเงี้ยแทบรู้จักร้านอร่อยๆในจตุจักรเยอะมากไม่ใช่อะไรหรอกตอนเด็กๆอ่ะคือคุณพ่อชอบพาไปซื้อปลาเกือบทุกอาทิตย์ก็คือปลาทองตกแต่งตู้ปลาปลาคราฟแต่ก่อนที่บ้านมีบ่อปลาคราฟแบบสองเมตรอ่ะเธอสูงกว่าเราอีกอ่ะปลาคราฟตัวใหญ่ขนาดนี้ก็เลยต้องไปตลาดปลาเกือบทุกอาทิตย์
แล้วตอนนั้นตอนนี้อะน้องปลาไปไหนหมดแล้ว
ก็ยังอยู่จริงๆก็ยังอยู่มีตู้เล็กๆที่บ้าน
อืม อื ม
เธออยากรู้ไหมว่าทำไมตู้ปลาในห้องเราหายไปหมดเลย ประมาณห้าหกปีที่แล้ว
อืม
เราก็ไปเที่ยวเดโมเสร็จกันมา
อืม
ตอนเช้าก็คือแบบยังสลึมสลือเลยแบบได้ยินเสียงคนเคาะห้องปึ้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 งเราก็ไปเปิดหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะวันนั้นหน้ายังไม่ได้ล้างเลย ปรากฏว่าคุณพ่อเชิญพระมาที่บ้านแทบก็แบบเปิดหน้าออกมาแบบประตูหน้ามาคือพ่อไม่ได้ตะโกนมานะพ่อแค่เคาะเขาก็เปิดมา เห็นหน้าหลวงพี่ปุ๊บ <gasps> ปิดประตูขออนุญาตแป๊บนึงนะคะเปลี่ยนชุดแล้วแบบมัดผมหน้าก็ยังไม่ได้ล้างใส่ชุดให้มันเรียบร้อยใช่ไหม เสร็จปุ๊บท่านเดินเข้ามาท่านก็บอกตู้ปลาห้ามไว้ในห้องนอนนะ ถ้าไว้มุมเนี้ยจะเที่ยวไม่หยุดแล้วมันก็โดนยึดจริงๆก็คือคุณพ่อบอกว่าให้ย้ายไปอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าเรือนอีกหลังนึงในที่ดินเดียวกันเนี่ยเออให้ไปไว้ตรงนั้นตั้งแต่นั้นก็คือกลายเป็นปลาของพี่คนสวนไปเลยเพราะว่านางก็รักมากนางก็ดูแลอย่างดีเนาะ
รู้ทุกคนถามอะไรอยู่เธอยังเที่ยวอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยเที่ยวแล้วไม่ได้เที่ยวเลยไม่เที่ยวเลย
เพราะฉะนั้น
อืม
ใครมีปลาอยู่ในห้อง <laughs> เรายังเที่ยวเยอะ
ใครยังมีตู้ปลาในห้องหรืออ่ะปลาเล็กๆอยู่ในห้องเอาออกซะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมารีวิวอะไรให้ฟังนิดๆหน่อยๆว่าอาหารที่กินไปวันนี้ยังไงเนาะโอเคจ้า โอเคตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะซึ่งคุณโอ๊คนะคะกำลังทำอะไรอยู่คะ
หลังจาก
แล้วแถมรับหน้าที่แบบแพ็คอาหารที่แบบกินไม่หมดเข้าตู้เย็นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เช็ดโต๊ะซึ่งจะบอกอย่างนี้นะคะร้านขายพวกอาหารทะเลที่ชะอำนะคะเขาก็จะเป็นแบบบ่อให้เลือกเนาะก็จะมีกุ้งแบบเป็นๆปูเป็นๆให้เลือกเลยก็ดีหลายๆร้านนะคะแต่มันก็มีบางร้านที่แบบอาจจะไม่สดบ้างนะคะก็คือต้องดวงดีได้ดวงร้ายเสียนะจ๊ะแล้วก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆอ่ะลองวนดูไกลๆก่อนเพราะมันมีหลายร้านจริงๆแล้วก็ชอบร้านไหนราคาร้านไหนดีค่อยซื้อนะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อตั้งแต่ร้านแรกนะคะเราก็ต้องแบบขับ survey ดูก่อนว่าร้านไหนที่มันดูสดและมันดูถูกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอโอโอกีโอโอกีโอโอกีโอกีโอกี